รักษาพระพุทธศาสนาที่ด้ามขวานทองภาคใต้ของเรามาจนถึงทุกวันนี้กราบขอความเมตตาครับ
ขอโอกาส พระมหาเถระ ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ณ มหาสมาคมแห่งนี้ ก่อนอื่นก็ขอเท้าความสักนิดหนึ่งว่าการที่ลงไปใต้ ก่อนที่จะลงไปมันก็ต้องมีการ ฝึก การอบรม ให้เกิดความเข้มแข็ง ผมเองนั้น ไม่ลืมบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ฝึกอบรม เติบโตมาจากวัดป่าสมบูรณ์ อำเภอหนองบุญมากหรือหนองบุญนาคเมื่อก่อนนี้ การฝึกอบรมพาพระออกไปฝึก ปฏิบัติธุดงค์ ให้เกิดความเข้มแข็งอดทน นะแล้วก็ได้รับการฝึกอบรมความรู้จากวัดชูจิตวังน้อย ในเรื่องการทำงาน หลักการเผยแผ่ แล้วในขณะปีนั้นเองปัญหายาเสพติดระบาดมาก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง มีพระสวนีนิมนต์คณะสงฆ์ออกมาช่วย ก็จึงมีโครงการ พระ วิทยากรกองทัพธรรมกองทัพไทยเกิดขึ้นก็เข้าร่วมโครงการ ในปีนั้น ทีแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจลงใต้นะครับตั้งใจจะขึ้นเหนือเพราะว่า ไปธุดงค์ แม่ฮ่องสอนมานครราชสีมา เห็นเด็กกะเหรี่ยงเนี่ย กะเหรี่ยงพุทธน่ะ พระ200รูปเดินแถวกันมาเนี่ยระยะทาง2 กิโลหัวท้าย เด็กนั่งกราบพระที่ผ่านหน้าเขาทุกรูปกราบครั้งละ3กว่าจะครบ200รูปเขานั่งเป็นเวลาเท่าไหร่เขานั่งอยู่ได้เขาอดทน อยากจะขึ้นไปช่วย
เวลา15นะ
ครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือ พอปีนั้น 2547 ทางใต้มีปัญหา ก็ประชุมพระวิทยากรที่ ร่วมกันทำงาน ว่าใครจะลงไปช่วยทางใต้บ้างก็มีการฝึกอบรมกันอยู่ที่ วัดชูจิตวังน้อยเนี่ยแหละ ที่แรกก็อบรมกัน400รูปแต่พอจะลงไปจริงๆเหลือ150รูป ในวันเดินทาง ก็การไปทำงานที่นั่น สมัยแรกๆก็อาศัยงบประมาณจากปปส.แล้วก็กรมน.ที่จะสนับสนุนงบประมาณ ตอนหลัง พอออกพรรษาแล้ว พระที่ลงไปด้วยก็กลับกันหมด ก็เกิดเหตุการณ์ วัดพรหมนิวาสเนี่ย ไม่มีพระ ญาติโยมก็ไปขอว่าให้ส่งพระมาวัดพรหมนิวาส ก็ไปกราบเรียน เจ้าคณะอำเภอ อดีตเจ้าคณะอำเภอคือ พระครูสิริวรพร เจ้าคณะอำเภอเมืองในขณะนั้นไปกราบเรียนท่านว่าชาวบ้านมาขอพระ หลวงพ่อเห็นสมควรว่าจะส่งพระไปอยู่ไหม ท่านก็ห้ามบอกอย่าส่ง พระรูปอื่นไปอยู่ไม่ได้ ทำไมอยู่ไม่ได้ครับ วัดพรหมนิวาสรอบล้อมด้วยพี่น้องชาวมุสลิม มีชาวพุทธอยู่5 บ้าน จะอยู่ไม่ได้ท่านบอกอย่าส่งรูปอื่นไปคุณต้องไปอยู่เอง ก็ไม่รับปากท่านกราบลาท่านก็ไปหาเจ้าคณะตำบล ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมือง ท่านก็พูดคำเดียวกันอีกแหละ ว่าคุณอย่าส่งพระรูปอื่นไป จะอยู่ไม่ได้คุณต้องไปอยู่ที่นั่นเอง ก็กราบลาท่าน กลับไปที่วัดเขากงเพราะปีแรกลงไปตั้งฐานอยู่ที่วัดเขากง ไปกราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อเห็นสมควรจะส่งพระรูปใดไปอยู่ที่วัดพรหมนิวาสพระโยมเขามาขอท่านก็พูดว่าอย่าส่งพระรูปอื่นไปคุณต้องไปอยู่เอง พระเถระผู้ใหญ่3 รูปพูดคำเดียวกันวันเดียวกันนั้น รุ่งเช้าก็กราบลาท่านเก็บบาตรเก็บอะไร ย้ายไปอยู่วัดพรหมนิวาส กุฏิจะล้มไม่ล้มแหล่เพราะปลวกมันกิน มีทหารเฝ้าวัดอยู่4 นาย ก็ทำงานตั้งแต่นั้นมา ก็เป็นโอกาสอันดีเมื่อก่อนเราอาศัยงบประมาณจากทางหน่วยราชการ หน่วยราชการนี่งบประมาณไม่แน่นอนเพราะว่าเปลี่ยนหัวเปลี่ยนนโยบายเราก็ไม่รับการสนับสนุน พอมารักษาการเจ้าวาด เราก็มีโอกาสได้ทำงาน จากการเป็นพระวิกรก็ใช้ระบบว่า คบเด็กสร้างวัด สั่งห้ามทหารว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กพุทธมุสลิมเข้ามาเล่นในวัดมาเก็บมะม่วงเก็บมะพร้าวห้ามไล่ ให้เขากินไปให้เขาเข้าวิ่งเข้ามาเล่น แล้วเด็กที่เข้ามาในวัดเนี่ย เราเขาอบรมเขา เวลาเราไปเยี่ยม งานกฐินพระป่าทางใต้ก็ยังมีธรรมเนียมว่า เจ้าวาดส่งฎีกาถึงกันก็ไปเขาก็จะ ไปบอกกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาว่านี่คือหลวงพ่อที่ลูกไปอบรม คนเฒ่าคนแก่เขาเข้ามาหาพอเราทอดกฐินพระป่าคนก็เยอะ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้เงินตัวนั้นประกาศบอก ญาติโยมว่าขอแบ่งงบประมาณส่วนหนึ่ง สร้างคน ไม่สร้างวัตถุ เพราะว่าต้องสร้างคนก่อนถ้าสร้างวัตถุก่อนเนี่ยไม่มีคนรักษาวัตถุมันก็จะผุพัง ก็ต้องสร้างคนก่อน ก็เริ่มสร้างคนมา ใช้งบประมาณในการอบรมเด็กเนี่ยทั้งพุทธทั้งมุสลิม อบรมด้วยกันนี่การทำงานของเราในเชิงรุกเนี่ย มันก็เป็นที่ขัดใจของกลุ่มขบวนการ พอเราทำงานได้เต็มที่ ปี 2548 ลูกแรกก็เกิดขึ้นออกจากวัดไปได้ประมาณ ไม่ถึง500 เมตร
ตอนนั้นบิณฑบาตไหมครับพ่อ
จะออกไปบิณฑบาต
ครับ
ตูมแรก พระไม่เป็นไรครับปลอดภัยดี แต่ทหารขาขาดสองข้าง
โอ้
แล้วทหารคนนั้น มาทราบภายหลังเห็นนามสกุลแล้วก็บอกว่า ถ้าพ่อแม่เขามาหาให้มาหาด้วยก็ไล่เลียงถามไปถามมากลายเป็นหลานตัวเอง
อืม
นะ คนจากอำเภอปัญญาตคามแต่เขาอพยพไปอยู่ที่สักแก้วโคกอีหลงตอน
หลวงพ่อเป็นคนปาจีน
คนปราจีนอำเภอปัญจคาม นะ พ่อแม่เขาเข้ามาก้มกราบเขาบอกหลวงปู่ทำไมไม่คุ้มครองลูกหลานก็ตอบเขาว่าเขาส่งเขามันให้มาคุ้มครองกูนะ นั่นคือลูกแรก48พอ49ก็โดนอีกลูกหนึ่ง บิณฑบาตทีนี้โดนเองเลยทีนี้ ถ้าครูบาอาจารย์ทุกท่านจำได้พอ2549ที่พระกิ้งเต็มถนน นั่นแหละครับวัดพรหมนิวาส พระ5รูปสาหัสทั้งหมดทหารลบ2ในปีนั้น
หลวงพ่อเดินนำ
เดินนำ แล้วก็แสดงปาฏิหาริย์คือเหาะได้ ด้วยแรงระเบิดกระเด็นไป20กว่าเมตร
อืม
รู้สึกตัวขึ้นมาก็คือในท่านั่งสมาธิ
โอ้
นะ เพราะว่าจากการฝึกของเราทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่เดินบิณฑบาตเนี่ยเราก็จะบริกรรม ขวาพุทธซ้ายโธพุทโธพุทโธพุทโธ จิตเราก็อยู่ที่ สมาธิ
ครับ
พอตาลืมขึ้น หูได้ยินเสียงก็เห็นพระโอดควรโอ้ยตายตายแน่ตายแน่ก็เลยเตือนสติว่าอาจารย์ กำหนดสติให้ดีเพราะเราเชื่อมั่นว่า ถ้าเรามีสติ ปิดประตูอบายได้ ถ้าเราจะขัดใจอย่างมีสติก็แสดงว่าปิดประตูอบาย นี่คือ เหตุการณ์ที่ โดนมากับตัวเองแล้วตอนนั้นอีก 2-3 ลูกก็คือ บางลูกเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึง มันทำงานก่อนบางลูกเราผ่านมา มันทำงานที่หลัง บางลูกเห็นก่อน ทหารเห็นสงสัยก็ แจ้งหน่วย EOD ไปเก็บกู้ได้ นี่ที่รอดมาที่การทำงานทำให้มีหลักการกำลังใจยังไงที่จะอยู่รักษา ปีแรกที่ลงไปเนี่ยออกเยี่ยมวัดส่งพระไปอยู่ตามวัดต่างๆที่เขาขาดแคลนพระ ไปเยี่ยมวัด เข้าไปวัดนั้น ตั้งใจว่าจะไปถามว่ากุฏิพระอยู่ตรงไหน ไปเห็นคนแก่ 4-5 คน นั่งกันอยู่ เขาจุดธูปไหว้พระ พอคนแก่เห็น เราเดินมาคนแก่ร้องไห้ ก็ถามว่าโยมร้องไห้ทำไม เขาบอกว่าก้ม จุดธูปขอ หลวงพ่อว่าขอให้มีพระมาอยู่ที่วัดนี้ เงยหน้าขึ้นมาเห็นอาตมายืนอยู่ โยมก็เลยร้องไห้ ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์จริงอธิษฐานขอให้มีพระสงฆ์มาก็
อธิษฐาน
มีพระสงฆ์มายืนตรงหน้า นั่นแหละเป็นแรง เป็นกำลังใจให้เราอยู่ทำงานในพื้นที่ได้ เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจแล้วให้กับญาติโยมแล้วหลักการในทำงานการทำงานเนี่ย เราต้องตัดความกลัวตาย ต้องออกเดินนำหน้า แล้วก็ต้องไม่กลัวเจ็บ และประการสุดท้ายไม่กลัวจน มีเท่าไหร่ควักให้หมด เดี๋ยวมันก็จะเติมมา มันก็จะเติมมาทีหลัง แล้วตอนหลังคณะสงฆ์ก็ตั้งให้เป็นประธานสาธารณสงเคราะห์ของจังหวัด แต่ตอนหลังก็ ขอลาออกให้พระเขาหนุ่มๆได้ทำงานเพราะเราก็อายุมาก การทำงานรักษาพุทธศาสนาใน พื้นที่วัดต่างๆก็จะเข้าไปเยี่ยมเยียน วัดไหนมีปัญหาก็จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาส่วนใหญ่ก็ ครูบาอาจารย์จากพื้นที่จากภาคอีสาน ภาคเหนือภาคตะวันออกลงไปอยู่เนี่ยประเพณีบางอย่าง กับทางใต้มันจะผิดเพี้ยนกันหน่อย เพราะฉะนั้นพระจะทำแบบหนึ่งพระจากอีสานก็จะทำแบบอีสานชาวบ้านเขา ยังไม่คุ้นเคยเขาไม่รับก็จะมีปัญหาพระกับโยมไม่เข้ากัน เราก็ต้องทราบข่าวแล้วเขาโทรมาหาก็ต้องไปช่วยแก้ไขปรับความเข้าใจจูนให้มันเข้ากันให้ได้ นี่คือการรักษาแล้วธรรมเนียม ประเพณีต่างๆของชาวพุทธเนี่ยจะพูดเสมอว่า พิธีกรรมเนี่ยเปรียบเหมือนสะเก็ดของต้นไม้ ต้นไม้ต้องมีสะเก็ดต้องมีเปลือก มีแก่นต้นไม้ถึงจะอยู่ได้ ถ้าต้นไม้มีแต่แก่นอย่างเดียว ต้นไม้ต้นนั้นแสดงว่าตายแล้ว เหมือนกับพุทธศาสนาของเราจะเอาแต่แก่นอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องมีเปลือก มีทานมีศีลก่อนจะถึงไปภาวนา ถึงปัญญา เราก็ต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่มันสูญหายไปก็ต้องรื้อฟื้นพาญาติโยมรื้อฟื้นขึ้นมาพากันทำขึ้นมา ทีนี้การทำงานต่างๆมันต้องใช้ปัจจัยเราอย่าไปห่วงว่ากลัวจะหมดปัจจัยมีเท่าไหร่ควักให้หมดแล้วมันก็จะ กลับคืนมามากกว่าเก่า นี่คือทำงานทุกครั้งที่ทำงานมา
ครับ
ต้อง ทุ่มสุดหน้าตัก
หลวงพ่อครับแทรกนิดนึง มีโอกาสไป ขอพักที่วัดท่านนะครับคณะวัดพระธรรมกายครับตอนต้นๆที่ลงไปนราธิวาส ตอนนั้น223วัดครับไปนอนศาลาวัดพรหมนิวาส ท่านชวนไปบิณฑบาตด้วยครับ
ไปไหมครับ
ผมบอกนิมนต์หลวงพ่อครับผมขออยู่วัด
หลวงพ่อท่านมีปาฏิหาริย์นะครับอาจารย์
ผมไม่มีปาฏิหาริย์แน่ๆเลยผมไม่ค่อยมีประสบการณ์
ครับหลวงพ่อออกเหรียญสักรุ่นนะครับเมตตาครับพ่อ
ก็มีนะครับครูบาอาจารย์ไปจากวัดธรรมกายก็มีท่านออกไปเมื่อวานนี้
หลวงพี่วีรวุฒิมณวีโรบินนะครับรู้สึกสุพจน์ที่หลวงพี่สุพจน์ด้วย
ครับ
เรียนถามหลวงพ่ออย่างนี้ครับ โครงการที่วัดพระธรรมกายได้ไปตั้งแต่ปี 47 แล้วนะครับ
ครับตั้งแต่รุ่นแรกเลย
มี พอจะเป็นประโยชน์กับคณะสงฆ์ทางใต้ อย่างไรครับหลวงพ่อ
ก็มีเพราะบางวัดเนี่ยอยู่นอกๆเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟก็หายาก นะแล้วโดยเฉพาะ พระหลวงตาที่อยู่เฝ้าวัดค่าน้ำค่าไฟท่านก็ไม่รู้จะเอาที่ไหน กฐินพระป่า ก็ไม่ค่อยจะหาเจ้าภาพก็ไม่ค่อยได้ นะเพราะนั้น จากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเมตตาไปตั้งแต่ปี ครั้งแรกตั้งแต่ปี 47 นะ
47 ครับ
ก็ได้เงินส่วนนี้แหละเอาไปช่วยจุนเจือ พระแล้วการทำงานต่างๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ปัจจัยแล้ว วัดที่อยู่ห่างๆเนี่ยจะ เข้ามาในเมืองทีก็ลำบากเจ็บป่วยทีก็ลำบากต้อง เดินทาง จะไปใช้แต่รถญาติโยมอย่างเดียวแล้วไม่เติมน้ำมันในเขาเนี่ยญาติโยมก็จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ช่วยสงเคราะห์เรื่องนี่แหละ โครงการถวาย สังฆทาน ของวัดพระธรรมกายนี่ก็จะช่วยวัดต่างๆได้มากนะนี่คือการทำงานใน พื้นที่ เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่า โยมจะยุให้สงฆ์แตกแยกกัน แล้วจะเป็น ครุกรรมอันหนัก แต่สงฆ์เรานะครับ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ เราก็อย่าไปทำให้ชาวบ้านแตกกัน หน้าที่ของเราคือสมานสามัคคี ต้องชาวบ้านที่แตกกันเนี่ย เราต้องรวมให้ได้ต้องให้ ชาวบ้านสามัคคีให้ได้ แล้ว พุทธศาสนาของเราจะอยู่รอด ถ้าวัดใด มีวัดต่างๆมาขอพระจากวัดพรหมนิวาสไปก็ผมจะ สอนพระไว้เสมอว่าเราอย่ามีหางให้โยมถือนะ อย่าไปให้โยมถือ แล้วมันจะแตกความสามัคคีเราต้องไม่มีหางอยู่เป็นกลางรวมโยมให้ได้ โยมที่เขาแตกกันเขาทะเลาะกัน มันเรื่องของเขาแต่เราทำอย่างไรหน้าที่ของเราคือสมานความสามัคคีให้ได้เพื่อรักษาพุทธศาสนาของเรา แล้วเราก็จะอยู่รอดด้วย
ครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่ไร้ตัวตน แต่มีอิทธิพลกับทั้งผู้ให้และผู้รับ ต้องกราบขอโอกาสให้พระมหาเถระพระสังฆาธิการทั้ง 40,000 วัด กล่าวสาธุการ3 ครั้งเป็นกำลังใจให้หลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์พรหมคุณที่อยู่รักษาพระพุทธศาสนาที่ด้ามขวานทองกับเรามาตลอด 20 กว่าปีขอเสียงสาธุการให้ท่านสัก3 ครั้งครับผม สาธุ สา ธุ สา ธุขอกราบถวายกำลังใจ ให้หลวงพ่อได้รักษาพระพุทธศาสนาคู่กับดินแดนด้ามขวานทองไปตลอดนะครับวัดพระธรรมกายก็จะขอเป็นกำลังใจแล้วก็กำลังปัจจัยที่ส่งไปช่วยเหลือตลอดทุกๆเดือนอย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยได้ให้มโนปณิธานไว้ว่าจะช่วยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและดีขึ้นครับหลวงพ่อครับ
ครับแล้วกำลังใจนี้ขอส่งถึงจาก ทุกองค์ทั่วโลกในมาที่มาประชุมกันวันนี้ขอส่งถึงพระภิกษุสงฆ์ทั้ง4จังหวัดชายแดนภาคใต้
223 วัด
323 แล้วครับตอนนี้
323 วัด 4 จังหวัดภาคใต้
4จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านหยัดสู้มาตลอดทุกๆรูปเนี่ยหัวใจไม่แตกต่างจากหลวงพ่อพระครูที่เป็นวิทยากรในวันนี้
แล้วขอแทรกนิดนึงครับขอความเมตตาได้
นะครับ
แผ่ส่วนบุญให้กับวันนี้น้องสามเณร ขณะที่จะออกบิณฑบาต ถูก กระบวนการผู้ไม่หวังดียิงเสียชีวิตหนึ่งรูปครับที่อำเภอสะบ้าย้อย
ครับ
ครับ
ขอส่งบุญให้น้องสามเณร
ครับ งั้น ขอมหาสมาคมแห่งนี้ หลับตาทำสมาธิสัก1 นาทีครับขอโอกาสส่งบุญให้น้องสามเณรตามที่หลวงพ่อพระครูวิสิฐพรหมคุณนะครับได้นำเรียนพวกเราในมหาสมาคมแห่งนี้อุทิศบุญให้สามเณรบุญที่ได้รักษาพระพุทธศาสนาที่ด้ามขวานทองให้ท่านมีความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไปในสุคติภพขอสงบนิ่ง1 นาทีครับผม